ไปเราจะพาไปดูเรื่องน่ารักน่ารักของจิตรกร
ครับ
ค่ะ
จิตรกรจะใช้คำว่าจิตรกรคนหนึ่งหรือจิตรกรเชือกหนึ่งก็ไม่รู้นะเพราะว่าจิตรกรเชือกนี้เนี่ยวาดรูปสวยมากจนคนอย่างเราทึ่งไปเลยค่ะ
เฮ้ยปรบมือ
ปรบมืออ่ะปรบมือก่อน
นี่ยก
ยกขาโชว์โพ
เออ
นี่
สท่าโชว์กับภาพคุณคิดว่าถ้าเกิดเราเอาภาพนี้ไปวางไว้ที่อื่น
อืม
คุณจะคิดว่าช้างวาดไหมเอาถามจากความรู้สึก
เออจริง
ดิฉันว่าคนค่ะเพราะ
ใช่ไหม
ๆใช่ไหม
รายละเอียดมันดีมากนะ
ใช่
เนาะ
เราจะไม่คิดว่า ภาพนี้ช้างเป็นคนวาด ช้างเป็นเชือกว่าโอ๊ยช้างเป็นโอ๊ย
ช้างเป็นผู้วาด
ช้างวาดเองพูดงี้ช้างวาดเองก็ได้เอา
นั่นแหละคุณ คือเขามีการเล่นสี
อืม
เล่นเงา
ค่ะ
ของแสง
เออ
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 ซึ่งบอกเลยว่าถ้าเอาดิฉันไปวาดอยู่ข้างๆยังไม่ได้เลยค่ะแบบนี้
เป็นไงฮะ ค่ะพระอาทิตย์ยังไม่กลมเลยค่ะ
ใช
เออ่
พระอาทิตย์ไม่กลมภูเขายังเบี้ยวอยู่เลยค่ะคุณ
โอ้นั่นน่ะ
ใช่
และเนี่ยช้างเห็นไหมคุณเขาเปลี่ยนสีเขาไล่สีตั้งแต่เฉดของท้องฟ้าแล้วคุณดูไม่ได้อะถ้าคนวาดอย่างดิฉันวาดภาพไม่เก่งเนี่ยเราต้องเอาดินสอร่าง
อืม เออ เออ
อ๋อ
แต่อันนี้ลงสีเลย
วาดสดๆ
เออ
การวาดจากการลงสีเลยคือคุณต้องมีความชำนาญมาก
เลย นั่นจริง
คุณต้องเก่งมากอะมาเล่าก่อนว่าเจ้าเชือกนี้คือชื่อว่าเจ้าพลายธันวานะคะคุณ
ค่ะ
ครับ
ผู้ชมหลายๆคนงงว่าทำไมถึงชื่อพลายธันวาเพราะว่าพลายธันวาคือช้างชื่อดังของปางช้างแม่แตงอำเภอแม่แตงจังหวัดเชียงใหม่เจ้า
เจ้า
พลายธันวาเคยวาดภาพประมูลหารายได้กว่า 300,000 เพื่อช่วยพลายดัมโบ้เพื่อนเก่าหลังจากพิษโควิด -19 อะค่ะทำพลายดัมโบ้ตกงาน
ค่ะ
พลายดัมโบ้ตกงานพลายดัมโบ้ก็คือตอนนี้เครียดมากต้องเดินกลับบ้านเกิดที่แม่ฮ่องสอนและพลายดัมโบ้เนี่ยเดินกลับบ้านระหว่างนั้นเครียดเพราะพิษโควิด
ใช่
-19 ตกงาน
เออ
พลายดัมโบ้ก็เกิดล้มป่วยลงเ
เออ
อา
พราะว่าที่พักอาศัยถูกยึดแล้ว
อ๋อเหรอ
นั่นแหละ
ใช่ไม่มีที่พักหลบแดดหลบฝนจากการช่วยเหลือในครั้งนั้นน่ะพลายธันวาเชือกเนี้ยวาดรูปประมูลหารายได้ช่วยพลายดัมโบ้
เออใช่
ค่ะ
แล้วก็ทำให้พลายธันวาเนี่ยโด่งดังไปทั่วเลย
ไง เออ
จริงๆ
นี่พลายธันวากำลังวาดดัมโบ้เพื่อนรัก
อ่า
อ๋อ
เห็นไหม
เฮ้ยผมจำได้แล้ว
แล้วทุกครั้ง ที่เขาวาดจบนะเขาจะต้องมีลายเซ็นของเขา
ที่
ใช
TW อ่ะ
เขาทำเป็นโครงการไง
่ ใช่ใช่
ช้างช่วยช้าง
ถูกต้องแล้วเนี่ยคุณดูสิน่ารักมากเลยวาดเก่งมากแต่ว่า
ใช่ค่ะ
อืม
ต้องบอกอย่างนี้ว่ากว่าพลายธันวาเขาจะวาดภาพได้เก่งขนาดนี้เขาผ่านการฝึกฝนมาจริงๆนะ
ครับ
คือก็เหมือนกันทั้งคนทั้งสัตว์อะค่ะเขาต้องมีการฝึกฝน
จริง
ฝึกบ่อยๆก็จะสามารถทำให้เรามีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญนะอย่างพลายธันวาก็จะสามารถใช้พู่กันวาดภาพได้เก่งแล้วก็ชำนาญมากๆเลย
เออ
อุ้ยน่ารักมากเลยอยากจะให้วาดรูปคุณชนะ ให้ดูหน่อยอะ
เออ
ได้ไหม
ให้ช้างวาดภาพผมลงไป
ค่ะ
ดูซิว่าจะทำได้ไหม
ดิฉันก็ทำได้ดูไหม
ก็ไม่น่าจะยากหรอกค่ะดิฉันว่านะ
ยังไง
กลมๆ
เออ
เออ
สองกลม
แค่นั้นแหละ
เออ
เนี่ยคุณ
จบแล้ว
คนหรือโดเรมอน
<laughs> ไม่
ผมวาดง่ายขนาดนั้นเลยเหรอ
โดเรมอนต้องมีอย่างนี้ด้วยแต่คุณไม่มี
เออ
ค่ะหน้าตาก็ไม่ต้องมีอะไรมาก
อ๋อ
ใช่
จุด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 สามจุดพอ
จุด
โอ้โห
หูก็ไม่ต้อง
ไม่ต้องมีหู
ค่ะ
อุ้ยเนี่ยมีแค่จุดนี่หน้าคนหรือซาลาเปาครับ
เดี๋ยวลองดู รอดูผลงานชิ้นต่อไปของธันวานะคะ
น่ารักเนาะ